สวัสดีนะฮะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดูจ้า ซินเจียอยู่อีซินนี่หัว
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยค่ะ
YouTube ช่องนี้ Oxygen Official นะฮะ ฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามก่อนจะเริ่มกันนะฮะ
ตุ้งตุ้ง
ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะ ฝากแฮชแท็กไปที่มังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series และก็ฝากนิวนอนดูให้ได้เดินทางไปกับมังกรตัวนี้ด้วยนะฮะ ที่ไม่รู้จะ กินเจ้าใหญ่ได้เมื่อไหร่ ที่รู้มาคือเบิร์ด EP 1 ก็กินเลยเหรอ
ไม่รู้เซ
วันนี้มา Reaction Big Dragon The Series นะฮะ มังกรกินใหญ่ก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ช่อง Star Hunter Entertainment นะฮะ ฝากนี่เราดูมาช่วยวิเคราะห์วิจัยพัฒนาเสียงกรีดเหลาเสียงปอดเสียง ปอดเสียงคืออะไร หลอดเสียงและปอดของเรา <laughs> นะฮะ ไปกับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วเพราะเราเคยทำ teaser ทีหนึ่งมันแซบไง
แซ่บมาก
เราจะเห็น
ไม่เห็นอะไรเลย
setting ว่าจะมีฉากแบบกว้างๆใหญ่ๆ ข้างในมีของพ็อปเต็มๆ อะไรอย่างเงี้ย
มีความยิ่งใหญ่
แล้วก็ inner ของนักแสดงเนี่ยก็โอ้ร้อน
การแสดงคือแบบจึกและปังกว่าเดิมเยอะมาก
ไม่รู้ว่า EP 1จะเจออะไรบ้างไปกันเลยนะฮะ Big Dragon The Series มังกรกินใหญ่ EP ที่ 1 ฮะ
ได้มอบน่านฟ้า
โอ้สวยว่ะ
ทั้งสี่ทิศ
พี่นิวเชิด
ให้สัตว์เทพทั้งสี่
โอ้สวยจังเลยอะโดนเหรอนะ
มังกรเขียว
มังกรเขียว
เสือขาว
เสือขาว
หงส์แดง
หงแดง
และเต่าดำ
ไม่ใช่มังกรฟ้าเหรอ
แต่ในตำนานบท
แล้วเต่าขนอง
นี้ ว่าด้วยเรื่อง
ต้องเลิกตลกบกฮา
และใหญ่ชายหนุ่มสองคน ที่มีความเจ้าชู้ ดุดัน
โว้
กับเส้นทางที่
สวยจริง
จะเปลี่ยนชีวิตผม
แสดงว่า
และ
ซีรีส์นี้มันมีแบบ
ไปตลอดกาล
มันมีสีป่ะโอ้ผู้หญิงตัวเท่าลูกหมา ตัวใหญ่มากแม่
กล้องถ่ายอย่างเงี้ยคิดไงอ่ะ
โอ้ยคุกเข่าไหมล่ะลูก
กล้องอย่างเงี้ย
เขาใช้สีแดงได้สวยดีเนาะ
สวย
เปล่าค่ะ
เปล่าค่ะ
น้องสาวเราเอง
เปล่าค่ะ เออ ฝั่งนี้ก็เอาหน่อย
รอพี่นานไหม
สำหรับพี่ดา นานแค่ไหน ก็รอได้ครับ
โอ้ ใช่
เบื่อผับตัวเองแล้วเหรอ ถึงชวนพี่มาผับแถวนี้
ที่หนูทำเหมือนวันนั้น ที่เราเคยทำกันไหมคะ
ว้าว
พี่ดา
ก็เหมือนกับคนละพรรคคนละตระกูลอะไรทำนองนี้หรอ
เอ๊ะ
คู่แข่งกันอะไรทำนองนี้
พี่อยากทานอะไรใหญ่ๆ แถวนี้พอจะมีไหมนะ
แสดงว่าใหญ่เจอใหญ่ ยุดจัด
เออ ใหญ่ฟัดใหญ่ โว้
ว้าว แซบเดอร์
โหแม่
น้องใหญ่ perfect ขนาดเนี้ย
มีแฟนหรือยัง ถามทำไมอ่ะ
มีแฟนหรือยังคะ
ก็ปิดคำถามปิด
อยากรู้อยากรู้เอง
ขำๆไป
ยังไม่มีเลยครับ
เออเราไปสัมภาษณ์บ้างได้ไหม
คัดค่ะ
ก็เป็นคนนกจะพูดมาอะไรกินขี้เสือกนะทำอย่างนั้นนะ
โอเคนะ เรียบร้อย โอเค ขอบคุณนะที่ให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้อ่ะ
โหยินดีมากเลยครับครับ ไม่คิดเลยนะครับว่าจะได้เจอพี่โจที่นี่ด้วย
อาโจ
อาเชอ
มาช่วยงานที่มอเหรอครับ
อืมช่วงนี้ว่างอ่ะก็เลยมาช่วยงานมหาลัยเลย
อย่างนี้ ใหญ่ก็จะได้เจอพี่บ่อยๆแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่เชิงอ่ะจริงๆก็วุ่นๆเรื่องสัมภาษณ์งานแหละ จบใหม่อะเนาะก็อยากได้ที่ทำงานเหมาะๆอะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบใจจ้ะ
เป็นกลจ
กำลังใจ
มังกรเหรอ
อยู่ก็ไฟแดง
ข้างหลังข้างหลังคือใครอะแว่นที่ถือถาดอะ
เป็นเหมือน
เดินตามหรอเป็นเลขาเหรอ
เป็น เลขายกของ
เออเลิศ
ทำไมทุกกรีดการอะไรขนาดนี้
โอ้
โด่งดังเหรอ
โอ้โหเป็นดาราเนาะ
เอาเป็นดารา
ไม่ใช่หมายถึงว่าทรงแบบเป็นดาราเนาะ
<laughs> เออเป็นบุคคลสำคัญ
อยากทราบแรงบันดาลใจของงานชิ้นนี้อะค่ะน้องมังกรช่วยอธิบายส
โอ้โม
ทำที่ไหนวะเนี่ย
ั้นๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สิงคโปร์เหรอ
ผลงานชิ้นนี้นะครับ เป็นผลงานการออกแบบทางเดินสกายวอล์คข้ามแยกขนาดใหญ่ ซึ่งจะผสมผสานไปด้วย geometric แล้วก็พื้นที่สีเขียวที่เป็นมิตรต่อโลกครับ
แพงนะจ้างคนมาทำพ็อปอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งจะส่งผลให้
โอ้โห
โอ้
ตึงครับจาน
อย่างสูง
แล้วมองหน้าเขาตอนถ่ายรูปรถ
เออตึงครับจาน โอ้เอาอะไรมามีไม่เท่านี่ก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
เออแล้วเราพูดกัดทำไมอ่ะ
เออ โอ
เออก็รวยมากนี่หว่า
้ อาจจะรวยกว่าอีกเหรอตระกูลใหญ่กว่าอีกเหรอ
ไม่ทราบ มาอวดธุรกิจ
แสดงว่าฝั่งนี้รวยกว่าเหรอ
ฝั่งนู้นดิ หรือไง
หรือว่าฝั่งนี้รวยกว่าก็เลยกัด
แต่เรารู้สึกว่าเหมือนฝั่งนู้นดีกว่าหมดอะเข้าใจปะดังกว่าคนชอบมากกว่าอะไรเงี้ย
เออเมื่อกี้ไม่ได้ใส่กางเกงไว้รถ
โอ้โหอีกเอาสาวเขาไปอะ มาแล้ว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 
บอกกี่ครั้งแล้วเนี่ยพี่ภาคว่าขวาทับซ้ายก่อนผูกเนคไทเนี่ย
คนนี้ใคร อ๋อชื่อภาคเนาะ
ทำไมต้องให้สอนตลอดเลยวะพี่
เอ้ยบ่นอยู่นั่นแหละ มึงก็ทำไปไวดิ
คู่กันเหรอ
เฮ้ยใจเย็นดิ
น่าจะใช่
ใกล้เสร็จแล้ว
จากทรง
ชื่ออะไรบ้างเนี่ยภาค
เอาแล้วเออจำตัวละครด้วย
อะไรอ่ะ
อ๋ออยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อันโน
ฮัลโหลครับ ใช่ครับ
ฮะ
ต้อง rebrand กันหน่อย
แต่ว่า
วันจันทร์นี้พ่อจะโทรนัดจี้ดีไซน์ไว้ให้นะ ไหนๆก็ช่วยพ่อดูแลผับซันไลท์แล้วก็ช่วยงานนี้พ่ออีกสักหน่อย
ใหญ่มาก
นี่พ่อยังมีประชุมงานที่จีนต่อสักพัก
พ่อ แต่ใหญ่มีนัดกับเพื่อนไปมาลดีฟแล้วอ่ะ
ธุรกิจกับเพื่อนอะไรสำคัญกว่ากัน ลูกก็รู้ว่าช่วงนี้ธุรกิจเราเริ่มชะลอตัว
ใช้แม่บุ๊กบัวด้วยเว้ย
ก็เพราะพ่อจัดแจงทุกอย่างแบบนี้อะ
รวยจริง
ใหญ่เลยไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรได้เลยอ่ะ นี่ใหญ่ขอแค่ไปเที่ยวกับเพื่อนแค่อาทิตย์เดียวเอง นะ
อืม
เลื่อนไม่ได้หรอ
เออนะ เอางี้นะถ้าพ่อกลับไปพ่อพาไปถอยรถซีรีส์ใหม่เลย
ซีรีส์ใหม่อะไร ไม่ต้องเอารถมาล่อเลยนะ ทีพ่อเหอะ บินไปไปมามานึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของสนามบินแล้วมั้งเดือนนึงอยู่ไทยครบ5 วันหรือเปล่า นี่ใหญ่ขอแค่ไปเที่ยวกับเพื่อนอาทิตย์เดียวเอง ไม่ได้ไง
เอ็นดูอ่ะน่ารักจัง
นะนะ
พ่อมีประชุมกับ partner ที่จีนเนี่ยช่วงเนี้ย
ไม่รู้แหละ ยังไงใหญ่ก็จะไปเที่ยวกับเพื่อน ถ้าพ่ออยากทำอ่ะก็ทำเองเลย
ที่พ่อให้ลูกเรียนบริหาร
โอ้โหตัดสายพ่อด้วย
อืม เฮ้เอาเลยกาแล้วล่ะ <laughs>
ทำไมตลกล่ะ
เอาเลย
ทำไมล้มล่ะลูก
<laughs> นอนอีกา
ไอ้
พอแล้วพอแล้ว
อย่าล้มใส่กันนะ
มึงว่าเอาไง
หาไม่เจอไม่เห็น
เอ้า คุณใหญ่เห็นพี่ภาคไหมครับ
แล้วก็ต้องล้มใส่กัน
เหยียบเหรอ
เหยียบเหรอ อ๋อเจอก่อนปะ
โอ้ย โอ้ย ลุกขึ้นมาดิพี่เมื่อไหร่จะเลิกโง่สักทีวะเนี่ย
เพิ่งพาได้เนาะ
จะจ้างคนแบบนี้ใช่ไหม
ทำไมวะ
เพิ่งพาได้แหละ
แล้วช่วงนี้คุณใหญ่จะกลับมาทำงานที่ผับบ้างไหมครับ
อืม ผมว่าจะทำงานถึงวันศุกร์อะ อาทิตย์หน้าผมไปเที่ยวกับเพื่อนนะ พวกพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องงานเดี๋ยวผมเคลียร์สัก2-3 วันก็เสร็จละ
ครับผม
ทำไมต้องตามถ่ายเขาว่าเกิดอะไรขึ้น
ล้างรูปเร็วเหมือนกันนะ
digital print จ้าไม่ได้หนังพีเรียด งงนะอยู่โลกไหนเป็นเวลาไหน
งงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้มังกร
เออ
หึงเขาเหรออ๋อไม่ใช่ผู้หญิงของเรา
ใช่เขาเป็นศัตรูกันเออ
อาโจนี่คือผู้หญิงของเรา
อืม นี่ไงศัตรูคู่อาฆาตเลือกรูปหล่อด้วยนะ
อ๋อ เออมาอยู่บนนี้
รุ่นน้องก็คือ
ประธาน
รุ่นน้องโอ้
ว้าว
แดงไหน
ว้า
ตาชมากสีแดง
ว
แล้วรอนานไหมครับเฮียโจ
ไม่จ้ะ
แดงไหน
กูขำรอเลยได้ปะ
คุณใหญ่เขาเป็นอะไรของเขาวะ
มึ
เออพึ่งพาได้ไหมล่ะบริการอ่ะ
ทำงานให้เขาได้
ปัดคอ เล่นไพ่
เฮ้ย พี่ลองเข้าไปถามคุณใหญ่ดิ
เอ็นดูบอดี้การ์ดวะ
คุณใหญ่ครับ
ฮะ
อะไรไพ่
นี่อะไร
ยาแก้เจ็บคอครับ
อ๋อยา
เอามาทำไม ผมไม่ได้อยากได้
ก็เห็น
แล้วคุณใหญ่ต้องการอะไรครับ
โค้ดลับไงโค้ดลับ ไปสิ เร็ว
อะไร
ใหญ่จะสั่งอะไรด้วยไหม
อ๋อ ไม่เอาดีกว่าครับ
วันนี้ ไม่ไปจีบหญิงที่ไหนหรอ
เขารู้จักกันมาก่อนเหรอ ก็คือได้กันนั่นเหรอ ตอนต้นอีพีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้รู้จักกัน
อ๋อนี่ย้อนมา
จะมานั่งบาร์ชิลๆกับพี่อาโจซะหน่อย กลับต้องมาเจอเจ้าของบาร์ทำหน้าดุอย่างกับ
หมาไม่ใช่หรอ
ใจะเย็นนะเพิ่งเจอกัน
เสือ
เสือ
นี่ อ้าวแสดงฝั่งนี้เป็นคนนี้เป็นเสือเหรอ
ไก่ไอ้ปาดคออีกแล้วมึง
คุณใหญ่สั่งอีกรอบแล้วอ่ะไปเร็ว โอเค
อ๋อรู้เรื่องนะ หัวทองรู้เรื่องอยู่นะ
ก็ต้องเป็นเขาแหละ
ทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะ พอดีว่ามีธุระด่วนอะ มังกรอย่าเพิ่งรีบกลับล่ะ อยู่เป็นเพื่อนใหญ่เขาก่อน
ฮะ
ฝากด้วยนะ ขอกระเป๋าหน่อยจ้ะ
เป็นสะพานซะงั้น
เป็นทรงแบบเกรงใจน้องไงนัดมาแล้วตัวเองหนีอะไรอย่างงี้ คนรับคืออะไรเมื่อกี้
ปาดคอปาดคอไก่ไปเอาไก่มาปาดคอ
ไม่ใช่น้องจะมาปาดตรงนี้ไม่ได้
ต้มยำ
ต้มไก่
เน่
วางยาเหรอ
วางยาผิดใช่ไหมอีสองคนเนี้ย
อะไรวะ
โอ้
ภาคเร็วๆนะ
อะไรอ่ะ
เออรู้แล้วนะ
กล่องแห่งความลับ ว้าว แล้วทิ้งแป๊บนึงนะ ทิ้งผ้าไว้กับ สีสองสีนั้นที่น่าจะออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็คนเต็มไหมอะเอามาเป็นบริการนะ
การทำงานอย่างนี้ได้ใช่ไหมงานใหญ่อย่างเงี้ย
กลัวกูกลัวจะบอกนะว่าเอาสีไปให้ผิดคนก็เลย
มึงดูตอนพอชดิ ก็เละเทะแบบนี้เหมือนกัน แต่อันนี้แบบ อันนี้ก็ไม่ได้เลย
อันนี้ว่า
ได้เลยเพราะว่าพอชยังแบบยังเก่ง
เราจะเอาความเป็น comedy มาอยู่ในบริการ
ใครห้ามใครเลย
ไม่แทนที่มึงจะเป็นคนดูต้นทางค่ะ
เออให้ผมหัวทองทำ
แล้วก็เอาพงใช่ไหมน่าจะชื่อพงเอาพงมาทำอันนี้ อันนี้ยาก คิดว่าถูกไม่ถูก
ถ้าถูกมันจะมีซีนเปิดได้ยังไงล่ะ
เปิดขนาดนี้มา พี่ว่าไง อ่ะทุกคนส่งกำลังใจ
ถามว่าคิดยังไงที่จะเอา comedy มาอยู่กับทีมอาร์ขา
ได้ตลก
นำซึ่งความซวยมาสู่คนจ้าง
ทุกคนคะให้กำลังใจค่ะ เอาล่ะ
เห็นหน้า
เอาล่ะ
เออแป๊บนึง
ถามหันไปถามเร็วสู
เกมฟ้าวะ
อ่านไลน์สิ
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวมีคนมา
บีฟอยู่ไหน
อ่ะมือถือ
เทไปแล้วด้วยเหรอ
เทไปแล้วด้วย
วานิต้าค็อกเทลได้แล้วครับ
เออยังไงอะ
หนูว่าพี่
พี่อยู่แล้วแหละสนุกยังไงนะครับภาคอะ
ไหนๆก็ได้รางวัลมาไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
ฉลองหน่อยไหมล่ะ
อุ้ยทำดีจังเลยวะ
ดื่มให้กับค่ำคืนนี้
กินแล้วต้องอย่างนี้ปะ
เลียแก้ว
ค่ำคืนนี้
มันโรยไอ้นี่อ่ะ
อ๋อแล้วเกลือเหรอ
เลียรอบปากแก้ว
เรียกเกลือ
ไม่โลกแล้วก็
โอ้โห
เอามาอีกแก้วดิ
ได้ดิ
เออแต่เสียดายเหมือนกันนะเราต้องเขาเรียกกันปะวะ one เฮ้ยทำเสียงดี
เป็นยกเหรอ
มันเป็นเพลง
เออ
เสียงในเพลง
อุ๊ยฉันชอบซีนเรียงแก้วเมื่อกี้
เออ
ที่แก้วมันวางเรียงกันแล้วเป็นแบบดูดิวางแก้วได้เลิศมากเลย
น่าสวยดี อ๋อใช่
โอ้ยซีนนี้ดีจังวะ อุ๊ยคนทำดีมากเลยอ่ะ
อ้าวสีแดงหลับว่ะ
ระวัง
แสดงว่าใส่ยาถูกแก้วในบูลลี่พาร์คเห็นไหม
หนักมาก
ไม่ หลับนี่คือแบบกินเยอะแล้วหลับหรือเปล่าแต่ยาไปออกฤทธิ์กับคน
เอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อโอเคครับ
อ้าว
จากฝั่งนู้น
แล้วมันเกิดตาลปัตรมันเป็นเนี่ยอีพีไอตอนเปิดได้ไงวะ
นี่พวกพี่ใส่ยาเลยเนี่ย
แล้วมันไปหรือว่าแกล้ง
กว่ามันจะสลบ
มันแกง
นานมากเลย
ก็ตามที่คุณใหญ่สั่งเลยฮะ อ๋อหรือจะให้ใส่เพิ่มไหม
แกงใช่ไหมเสื้อแดงแกง
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมจัดการเอง
เสื้อแดงชื่ออะไรนะ
ฉันว่าแกงอืม
มังกร
พี่ไปแล้วละ
แล้ว คุณอยากจะให้พวกพี่รอข้างนอกหรือว่า
จะไปไหนก็ไป ไปสิ
อ๋อนี่ไง บริการทิ้งนี่ไง ไล่เขาไปนี่ไง
แดงเขียวไปเลย
ไปเลิศ
คือตั้งใจจะโกะเขาเหรอ
อ๋อ
ตั้งกล้องแบบนี้เออน่าจะใช่
ก็น่าจะใช่
แต่ว่าเสียท่าเหรอยังไงวะ เฮ้ยน่าดูว่ะซีรีส์ทำดีว่ะ
ทำดีเลยอ่ะ
จังหวะที่ปะอ๋อไม่ใช่ดิว่า แสดงว่ายาออกฤทธิ์ถูกแล้วใช่ไหม่
นี
นึกถึงอันนี้เลยอ่ะ ชื่อนะนีโออ่ะ มอร์เฟียส
อืม
เอาให้หลับให้ตื่นเลย
เม็ดแดงเม็ดฟ้า
เขาอุตส่าห์ทำสีขวดให้แตกต่าง
อืม
ข้าวหลังต้องแปะฉลากด้วยนะลูกบริการโง่
เออ
โอ้ไฟ
คุณใหญ่ก็ยังไม่หลับนี่
ว้าวนี่ไงที่เขาปิดผ้าม่านมานะตอนเดินเข้ามาเมื่อกี้
ก็ยังไม่หลับนี่เกิดอะไรขึ้น เล่าเลยเร็ว
แล้วมันไปจับตาลปัตรได้ยังไง
โห
มันปวดโพได้ยังไง
กล้าดียังไงมาจีบผู้หญิงที่กูชอบ
แสงสวยว่ะ แสงแดงไอ้แสงแดงแสงเขียวสวยจัง
ไอ้แดง
มังกรอัคคิรา หนุ่มป๊อปคณะสถาปัตย์ มีแต่คนชอบ มีแต่คนรัก ไหน
โอ
ว้าว้
ดูสิ ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปเนี่ย จะยังมีคนชอบมึงอยู่ปะ
เอ้ย
แกงจริงๆด้วยใช่ไหม
หนูสู้เขาไม่ได้หรอกหนูตัวเล็กกว่าเขา
ปล่อย มึงคิดว่าคนอย่างกูจะโดนหลอกง่ายๆเหรอวะ เดี๋ยวกูจะทำให้ดู ว่าทำไมคนอื่นเขาติดใจกู ปล่อยกู
ฮะ
ก็ไม่เห็นเก่งเหมือนที่ปากพูดนี่หว่า
คนอย่างกูอะไม่แพ้คนอย่างมึงหรอก
สู้ไม่ไหวหรอกลูก
แล้วมังกรไม่มีบอดี้การ์ดใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงรอยช้ำที่ปากที่พูดถึงกันนี่ไง
อ๋อเจ็บเจ็บ
มาแล้ว
เป็นเพราะว่า
อีแดงอีแดงอีฟ้าเมื่อกี้ไง
ใช่ไหมเป็นเพราะว่าภาคใช่ไหม
อันนึงอาจจะโอ้ โอ้โหเอาเลยเริ่มเลยโหยกล้อง
อ๋อโดนเหมือนกันทั้งคู่เหรอ
ก็คือทั้งสองคนมอมเมาทั้งหมด
เป็นไปอยู่แล้วงี้เหรออ๋อ
อู้ อู้
โหเล่นจริงมาก
อือหือ อุ้ยออกไปข้างนอกด้วยเหรอ
ฮะ พามาบาร์ทำไมอ่ะ หรือว่าเขาถ่ายให้สวยเฉย้
โอ อือหืออือหือ
ๆพามาจริงๆใช่ไหม
เป็นบาร์ข้างล่างหรือบาร์ในห้อง
มองข้างนอก
บาร์ที่นั่งเมื่อกี้กับคุณอาใจอาโจเหรอ
ว้าวมาข้างนอกได้เลยลูก
แซ่บเนาะเล่นกันเหมือนมากเลยอ่ะ
ปวดไหล่เลย น่าจะแบบว่าใส่ผิดทั้งคู่ไปเลย
ฝีมือใครล่ะ
ต้องโดนเพิ่มเงินเดือนนะเพราะว่ามีผัว
ทำดีเหรอ <laughs> หรือว่าทำดี
ทำดีลูกมีผัว
เป็นลูกซะแล้ว เปิดมา EP 1ก็เป็นลูกซะแล้ว
เออเรียกทุกคนว่าลูกทั้งหมด โอ้โอ้โอ้ตายแล้วลูกเอ้ย สาภา
ห้องใครวะเนี่ยทำไมเราคุณห้องนี้จังเลย
อ๋อที่โทรเมื่อกี้ส่งคลิปกันเมื่อกี้นี่กลับไปตอนแรกตอนเริ่ม EP ละ ยังคิดว่าเขาจะปล่อยให้มึงมีคลิปอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะกลับไป
เฮ้ย
เหรอวะ
เชี่ย
แล้วตั้งกล้องแบบตั้งใจตั้งด้วยอ่ะ โอ้เช้าเหมือนกันนะ เมื่อคืนเสียวปะ โว้ โว้เย่มากๆเลย
เฮ้ยตัดต่อดี เล่ารู้เรื่อง
กระชับ
ก็คือฝั่งนี้ก็รวยแต่ไม่ได้รวยขนาดนั้น
เป็นไง เมื่อคืน สนุกปะ
สนุกเหี้ยอะไรอ่ะ เรื่องเมื่อคืนมันก็แค่
มึงเป็นคนบอกกูเองนะ ว่าให้เอาอีก เอาอีก เอาอีกไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
ใส่เอฟเฟกต์เสียงถูกด้วยคนที่อยู่ในโทรศัพท์
เลิศ
ทำให้เราไม่คิดว่าเขามาอยู่ในห้อง
คนที่ดูพวกมุมกล้องพวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเอง
เขาทำงานดีมากเลยอะ
แค่นี้ก็จำไม่ได้ซะละ
ผู้ช่วย
ดีทุกอย่าง
น่าเสียดายจัง
โอ
มึงหยุด
้
DP ไง
พูดเลยนะ
สวยมากเลยดูดิมุมกล้อง
แล้วก็ลืมเรื่องเมื่อคืนไปซะ
จะลืมได้ไงอ่ะ
การวางของ
ผู้กำกับภาพ
มันเป็นคืนอันเร่าร้อนของเราสองคนเลยนะ
มันดีตั้งแต่อาร์ตของเขาแล้ว
อาร์ตเลิศ
ฝีมือผู้กำกับภาพ
ทำหน้ายั่ว
ดูดิ ดูการวางของการองศาเลิศ
เป็นด้วยเหรอ
ขวดน้ำยังวางให้สวยอะ
คิดว่ายั่ว ตีนเป็นอย่างเดียวสิ
โว้
โอ้ยมันดีจังเลยอ่ะ
แต่ถึงมึงได้คลิปไปอ่ะ
โว้โว้เย่เย่มากๆเลย
มันก็ติดหน้ามึงอยู่ดีปะ
กูก็เซ็นเซอร์หน้ากูไง
พูดเหมือนเดิมทำไม
ก็ยกฟุตนั้นมาเลย
อย่างโง่ดิ
โอ้โห
เรื่องแค่นี้คิดไม่ได้เหรอวะ มึงรู้ไหม ว่าเรื่องที่มึงทำมันเหี้ยมากเลยอะ แต่กูรู้ทัน มึงฟังกูนะ
อ๋อนี่พูดเพิ่มแล้ว
ต่อให้มึงจะทำอะไรอะ
ก็ชนะกูไม่ได้หรอก
มึงก็ไม่มีวันชนะกูได้หรอก
ไม่พูดเพิ่ม อันนั้นจบตรงนี้เมื่อกี้
แล้วเรื่องเมื่อคืน มึงก็ไม่มีวันลืมมันได้ด้วย
แล้วลูกกูก็โวยวาย
ฮัลโหล ฮัลโหล
และปิดพื้นต่อ สวยมุมกล้องดีมาก ชมอีกแล้วอ่ะช่วยด้วยชมอีกแล้ว
ก็ยังสัญญาอะไรเยอะๆตลอด
โอ้โหโว้โอ้โอ้
เสียมาเลยนะเสียศักดิ์ศรี สัญญาทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยมีอะไรกันในผับ ที่คุยไว้ว่าจะ renovate ต้องทำเลยเดี๋ยวนี้
พ่อ อยากจะ renovate ผับ
จบ
ฮะ
ไม่จบ
บริษัท G Design พร้อมแล้วครับคุณใหญ่
ฮ่า
ยกเลิกสัญญาทันไหมล่ะใหญ่บอก
หนีเสือป่าเสือ
มังกรมังกร ซีนสวย ดูดิ แต่ละซีนคือแบบ เออไป
อืม
เออ
หน้าเหมือนซิกเกอเรตเลยอ่ะ
พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
มึงไม่บอกเท้ากูอะ
ไม่ใช
ก็พี่ไม่บอกว่า
่
ไอ้เหี้ยเหมือนจริง
จะเตะอ่ะไอ้เรื่องซุ่มซ่ามนี่ก็ทีนึงละ
คืออะไรอ่ะซิกเรตคืออะไร
เป็นสตรีมเมอร์ที่รู้จัก
อยู่กันมาเกือบ 20 ปี
อ๋อสตรีมเมอร์
เมื่อไหร่พี่จะเลิกบ่นสักที
บ่นอยู่นั่นแหละ ตั้งเป้ามากูจะแทงเข่า
เจ้านายมึงเละเทะแล้วเรื่องกันไหมเนี่ย
สองคนนี้ก็คือไม่ได้เลยบ่ได้เลยดูซะ
มันจ้าง
อุ้ยมาก
มาหนึ่งคนได้ยังไง
บ่นเหรอ
แล้วดูบริการมันตั้งเป้าอะดูมันต่อยกันนะ
พี่ฮะ
เขาคัดมาแล้วใช่ไหม
ว่าแต่ เมื่อคืนที่เราทิ้งคุณใหญ่ไว้คนเดียวอ่ะ มันจะไม่เป็นไรจริงๆหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ่า
เป็นไรได้ไง กูใส่ยาสลบไปตั้งหลอดหนึ่ง
ว่าแต่
สีอะไร
พี่ใส่หลอดสีไหน
สีแดงดิ
ทดสอบ
สีแดงเป็นยาปลุกเซ็กเหรอ
เฮ้ยเร็วเดี๋ยวมีคนมา
แป๊บหนึ่งกูกำลังใส่เลย
น้
ไม่เป็นห่วงกูใส่ทั้งสองรอบเลย
เฮ้ยพี่ได้ยัง
เออมึงมาดูต้นทางไว้
ำสองรอบคือสองอันใช่ไหม
ไหนวะ
สองแก้วเลยปลุกเซ็กต้องสองแก้ว <laughs> มึงนี่
ไม่เป็นไรเนี่ย
ว่าแล้ว
ไม่เคยทำให้กูผิดหวัง
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไร เฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ย
กูเหม่อเลย ไม่ได้มาด้วยกัน แต่ดีเอาจริงๆยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้คาดหวังเท่าไหร่
สนุกเนอะ อืมก็
ก็หวังแต่ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นแต่พอแบบมาดูโห
ดีเนาะแล้วสนุกเลยอ่ะ
สนุกเลยแล้วก็แบบภาพสวย
บ้านที่ดีเกิดจากพิมพ์เขียวที่ดีและโครงสร้างที่มั่นคงซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นการเปิดเล่า EP 1ที่ทำให้เราเห็นว่าบ้านหลังนี้จะยิ่งใหญ่และมั่นคง
แล้วก็เห็นว่าบริการเพิ่งพามาได้เลยบ่ได้เลย
เราก็จะเห็น character ที่ชัดเจนของทุกตัวละครเลยเล่นกันเก่งเหมือนกันเนาะจะว่าไป
เออเล่นดีอ่ะ
เนาะน้ำผ่านเวิร์กช็อปมาดี
ใช่ ปูมาค่อนข้างครบ
รายละเอียดโครงสร้างเรื่องทั้งหมด
ค่อนข้างเห็น รายละเอียด ใช่
องค์กรครอบครัว
และคิดว่าหลังจากนี้ก็คงเข้าเนื้อหาแบบเข้มข้นเลยแหละ
เพราะว่ามีปมอันใหญ่ไว้แล้ว เรื่องการได้เสียกันใน EP 1
ใหญ่จริง
แต่ฉันชอบการเล่นจริงของพวกเขานะ มันดูสมจริง
ฉากเซ็กใช่ไหมฉาก NC
<laughs> เออดีดีดีถือว่าเล่นดี smooth
เล่นดีเป็นเซ็กที่ไม่ได้
สับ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 อะแต่หลายๆที่อะ
ใช่ไม่ได้แบบให้เวลา เห็นถึงความเล่นดีตั้งใจแล้วก็รู้ถึงความสู้ซ่าเลยด้วยการตัดต่อด้วย
แต่มันก็สู้ซ่าเหมือนกัน
ถ้าต่อดีจริง
เพลงตอนนั้นด้วยแบบโห
แล้วก็พูดถึง production นิดนึง แล้วก็จะเห็นงานเฉียบอีกแล้วงานหนึ่ง ในการใช้กล้องทีมผู้ช่วย DP คือ Director of Photography คือผู้กำกับภาพฝีมือดี
เฉียบ
คิดเยอะ คิดหมด จะเอาอะไรมาใส่ คิดก่อน
เฉียบ
สวยจริง แล้วก็รวมถึงการใช้ Sound Engineer คือการอัดเสียง จะมีจังหวะหนึ่งที่ภาคกระพงคุยกัน
อืม
แล้วก็จะได้ยินเสียง
ข้างหลังใช่ไหม
เป็น background อะไรอย่างนี้ก็ละเอียดอีกแล้วดีทำดีทีเดียวเชียว
เออ ละเอียดละเอียด
แล้วก็พิสูจน์กันไปเรื่อยๆสำหรับฝีมือการแสดงของทุกคนที่จะอยู่กันไปกับซีรีส์เรื่องนี้เนาะอยู่กับ
อืมอืม
YouTube ช่องนี้นะฮะ Oxygen Official นะจ๊ะ นี่เราดูก็จะตาม reaction ไปเรื่อยๆ เท่าที่
ไหว
<laughs> จะว่างแล้วไปกันทันนะฮะ ฝากไลค์ Subscribe กระดิ่งติดตามนะฮะ แล้วก็ฝาก Facebook TikTok Twitter นะฮะ อุ้ย TikTok จะลงได้อะไรเยอะไหมไม่รู้ <laughs> ก็
ลงตอนขำได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ แล้วก็
เออซีรีส์นี้ comedy นะ
เจอกันเรื่อยๆนะฮะ กับ Big Dragon The Series มังกรกินใหญ่กับ New None Doo Oxygen Official ช่องนี้ สวัสดีฮะ บายจ้า